Nope.
โอเคครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างทีวีนะครับทุกคนคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดแพ็คลิเวอร์พูลนะทุกคนโอเค คลิปนี้บอกเลยว่าขอเติมทองหน่อยนะขอลุ้นหน่อยนะทุกคนนักเตะในดวงใจมาแล้วเราต้องจัดแล้วนะทุกคน โอเคคลิปนี้นะทุกคนก่อนอื่นใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ โอเคตอนนี้เราก็มีอยู่125ทองนะทุกคนผมก็จะไปสุ่มเล่นๆก่อนนะเผื่อติดเผื่อได้นะทุกคนถ้าได้ก็แบบไม่ต้องเติมอ่ะแต่ถ้าไม่ได้ก็เราต้องเติมนะโอเคคลิปนี้มีตัวเดียวที่ผมอยากได้คือตอเลสนะทุกคนไม่ว่ายังไงก็ตามเราอยากได้ตอเลสมากเลยทุกคนดูค่าพลังก็ การเล่นการแต่งตัวสไตล์อะไรต่างๆแบบ ใครเห็นใครๆก็ชอบ โอ้โหแบบ ถ้าอยากผมอยากได้จริงๆนะตัวนี้แบบผมรอมานานแสนนานนะโอเคไปดูกันเลยนะว่าจะได้หรือไม่ก็มาจังหวะแรกก็โอ้โหไม่ได้นะทุกคน โอเคมาไม่ได้นะ เสียดายโอเคทุกคนผมก็จะพาทุกคนไปเติมกันเลยนะ คลิปนี้ก็ ลงทุนเติมนะทุกคนเพราะอยากได้ตอเลสจริงๆนะ อยากได้จริงๆนะลูกรักผมบอกเลยทุยลูกรักผมเลยนะทุกคนคลิปนี้ ถ้าได้นี่แบบกองหน้าตัวโปรดเลยนะ โอเคมาดู ก็ประมาณนี้นะทุกคนทองก็ใครสนใจก็มาเติมนะช่วงนี้โปรโมชั่นนะทุกคน แต่ก็แบบมีลุ้นเสียวๆเลยนะทุกคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนช่วงนี้แบบโคนามิแบบทำทองมาเป็นแบบทองเก๊อะทุกคนไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าก็รอดูคลิปนี้นะทุกคนโอเคมาผมก็เติมไปแล้วนะทุกคน 1,200 พันกี่นะทุกคนเมื่อกี้ดูไม่ทันโอเคมา กดออกไปแล้วนะก็เราก็มา เราดูเลยนะทุกคนว่าเราจะได้หรือเปล่านะสำหรับตอเรสนะทุกคน ขอเพียงตอเรสตัวเดียวเท่านั้นนะทุกคน ตัวอื่นไม่ต้องการแล้วนะขอเพียงแค่ตอเรสนะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนนักเตะมาวันพฤหัสนี้ก็ ตัวนี้นะทุกคนมีฟีมิโน่ด้วยนะ ก็ไม่อยากได้นะทุกคนเราไม่อยากได้ฟีมิโน่ไม่อยากได้อะไรทั้งสิ้นคลิปนี้เรามาเพื่อตอเรสตัวเดียวเท่านั้นนะทุกคน ก็เราดูนะทุกคนว่าผมจะได้หรือเปล่าหรือจะเกลือนะสำหรับ 2,000 ทองนะ โอเคเราก็ไปเริ่มกันเลยนะทุกคนสำหรับตัวที่2ก็โอ้โหไม่ได้นะทุกคน ไม่ได้คลิปนี้ก็งบ 2,200 ทองนะ เปิดมาตัวแรกก็บอลทองแล้วทุกคนไม่ได้โอ้โห ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ต่อเลสเท่านั้น ออกหน่อยเถอะนะทุกคนผมอยากได้จริงๆตัวนี้แบบโอ้โหแบบโคตรอยากได้เนี่ย มาทุกคนมีทรงมีสูตรก็ต้องจัดนะทุกคนใครมีสูตรแบบไหนก็คอมเมนต์มานะ โอเคมา ไปก็โอ้โห ยังไม่ได้นะทุกคน กดข้ามเลยนะ ขอตัวเลี้ยวตอเลสอ่ะ จะได้หรือเปล่านะคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะทุกคนช่วยกันนะกดมากดมานะกระทืบไลค์มาเลยนะทุกคน กระทืบไลค์มาเลยโอ้โหชุดนี้ก็ต่อไปก็ไม่อะไรแล้วนะทุกคน ถ้าไม่ได้ก็ ท้อ <laughs> เศร้าเลยนะทุกคนแบบโอ้โห อุตส่าห์เติมมาแล้วไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ คลิปนี้ต้องได้แล้วล่ะโอเคก็ผ่านไปนะทุกคน ก็ยังไม่ได้นะไปที่ทองต่อไปเลยนะทุกคนว่าจะได้หรือเปล่าตอนนี้ก็เหลือ 1,825 ทองแล้วทุกคน โอ้ต้องได้แล้วจังหวะนี้ตอเลสนะทุกคน ตอเลสล่างลิเวอร์พูลนะ เหตุผลหลักๆที่ผมอยากได้เลยนะทุกคนทรงผมนะแล้วก็ใส่แขนยาวด้วยค่าพลังก็นี่แบบถือว่าโหดถือว่าโกงแล้วนะฟีเจอร์โอ้ไม่ใช่ไอคอนตัวนี้แบบ โอ้โหโอเคมาลุยกันต่อเลยนะผมเคยมีนะทุกคนตอเลสล่างนี้แหละแต่เป็นรหัสเก่านะรหัสที่ผมโดนโกงไว้ทุกคนไปเสียโง่ให้เขาโอเคมาก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะทุกคน โอ้โหซ้ำนะ โอ้โหไม่อยากได้ซ้ำอยากได้ตอเลสอยากได้ตัวนี้อยากได้ตอเลสนะทุกคนทำไงดี จะได้หรือเปล่า ขอตอเลสก็ได้ตัวไหนก็ได้ฟรี ไอคอนที่ออกมาก็ได้นะทุกคนขอให้ไอคอนออกมาก่อนอ่ะจะเป็นตัวไหนก็ได้นะ โอเคก็ยังไม่ได้นะทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว โอ้โหบันดำ ผมไม่อยากได้แบบนี้ผมอยากได้ตอเลสเลยทุกคนทำไมจะได้เนี่ย โอ้โห บ่นมาตั้งคลิปแล้วนะทุกคนบ่นมาก็จะ เยอะแล้วนะก็ยังไม่ออกสักทีนะสำหรับไอคอนนะ ท้อเลยโอ้โหยังไม่ออกสักที โอเว่นมาก็ยังดีนะทุกคนปลอบใจอย่างนี้ได้กองหน้าตัวใหม่มาอย่างนี้นะ โอ้โหเงียบเงียบ สงสัยจะเป็นแบบทองปลอมนะทุกคนทองชุบนะ สำหรับเติมครั้งนี้น่าจะเป็นทองชุบนะทุกคน ท้อเลย ทำไงดีทุกคน ใครมีสูตรก็คอมเมนต์มานะทุกคนมีสูตรคอมเมนต์มาอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับแบบไหนยังไง หรือยังไงก็แบบคอมเมนต์มานะทุกคนผมก็ทำได้หมดนะ โอเค ก็ได้หมดแต่คลิปนี้เราจะเอาตอเลสนะทุกคน มาเพื่อสิ่งนี้สิ่งเดียวรอมานะทุกคนตั้งแต่มีข่าวว่า ไอคอนชุดนี้จะมาเป็นแบบต่อ ทีมลิเวอร์พูลนะคนจะตอเลสจะมานะก็ผมมารอจับจองเลยนะ คลิปนี้ต้องไม่พลาดแล้วตอเลสต้องออกแล้วนะทุกคนถ้าไม่ออกไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ โอเคมากดกันต่อ อีกแล้วครับทุกคนเงียบ เงียบเหลือเกิน เงียบเหลือเกินนะทุกคน โอเคบอลทองก็โอ้โห โอเคทุกคนผมก็ ท้อแล้วนะ เริ่มท้อแล้วนะ <laughs> ท้อตั้งแต่กด ตอนนี้ก็เหลือ 1,300แล้วนะทุกคนผมก็ไปรีเกมมาแล้วนะผมก็ตัดมาเลยนะทุกคน โอเคเรามาลุยกันต่อ มา คลิปนี้ต้องเกิดแล้วคลิปนี้ต้องมาแล้วทุกคนตอเลสต้องมาด้วยนะ ถ้าตอเลสมา นี่สวยเลยนะทุกคน ตอเลสต้องมานะทุกคนบ่นมาทั้งคลิปนะผมก็ขอเปิดบอลเงินออกก่อนนะ โอเคเผื่อมันจะได้นะทุกคนอุตส่าห์ไปรีเกมไปเปิดบอลเงินมาแล้วอย่างนี้ต้องมาแล้วทุกคนผมก็ไม่ค่อยมีสูตรอะไรนะทุกคนในการเปิด ก็ใครมีก็คอมเมนต์มานะสูตรแบบไหนผมก็จะเอาไปลองใช้นะทุกคนเผื่อได้นะ มาลุย ลุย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  คลิปนี้ต้องเกิดคลิปนี้ต้องเกิดกดกันเลยมา โอ้โหว่าแต่ จะออกเห็นออกค้างๆแต่ก็ไม่ออก โอ้ซ้ำอีก ซ้ำเป็นตัวที่3แล้วมั้งนี่ทุกคนสำหรับตัวนี้นะผมก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะ โอ้โห มาทุกคนไม่มีสูตรไม่มีสูตรอะไรแล้วเนี่ย กดไป เหมือนมาบ่นให้ ทุกคนฟังยังไงไม่รู้อะ <laughs> คลิปนี้ยังไม่ออกนะทุกคน ผ่านมาจะ ครึ่งแล้วนะทุกคนจะ ครึ่งตอนนี้ก็เหลือ 1,000 กว่าทองแล้วนะ ยังไม่ออกอีกสำหรับตอเลส อย่าว่าแต่ตอเลสเลยทุกคนไอคอนยังไม่ออกสักตัวเลยโอ้โห ออกแค่บอลดำตัวเดียวแถวที่2เนี่ย ต้องการตอเลส ทำไงจะได้ตอเลสทุกคน ถ้าผมไม่ได้คลิปนี้ก็ ไม่เติมละหมั่นไส้ละ อุ่นแล้วทุกคนหัวเริ่มอุ่นแล้วไอคอนไม่ออกเนี่ยไปเล่น matchday เอาแล้วกันนะ <laughs> เล่น matchday เอาทองมาสุ่มนะทุกคนเผื่อจะได้กับเขาต้องทองฟรีเท่านั้นนะทุกคน ทองเติมนี่แบบ โอกาสจะได้มันยากมากเลย โอเคมาลุย ดูทุกคนแบบแค่เห็นปกไอคอนของตอเลสก็แบบ โอ้โหก็ดีแล้วนะทุกคน ถ้าได้เล่นจริงๆนะทุกคนแบบโอ้โหสร้างสรรค์เกมอะไรอย่างนี้ สวยๆเลยนะทุกคน หน้าคู่ไอคอนอย่างเงี้ยแบบ มีลูกรักทั้งสองคนมาเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยความชอบส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบทำให้เรามีกำลังใจอ่ะทุกคนว่าเปล่า แต่ก็นะก็รอดูนะทุกคนว่าจะได้หรือเปล่า แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจริงๆ <laughs> โอเค โอ้โหยังไม่ได้นะทุกคนยังไม่ออกขอแสงสีม่วงแบบสวยๆอะไรอย่างงี้ มาเถอะทุกคน <sighs> ฉากสีฟ้ามา จนทองจะหมดแล้วทุกคนยังไม่เห็นแม้แต่แบบเศษสีชมพูมาสักนิดเลย โอเคเหลือ800ทองนะทุกคน800ทอง โอ้ย800ทอง มันจะไม่ออกจริงๆเหรอทุกคนสำหรับตอเรสเนี่ย เกินไปไหมเนี่ย โคนามิ วอนโคนามิครับ ช่วย ส่งตอเรสมาให้ผมเล่นหน่อยครับ <laughs> ไม่ได้นะทุกคนอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ ไม่เอานะทุกคน โอวินมาก็ยังดีนะ โอเค 2,000 กว่าทองมันจะไม่ได้อะไรเลยเหรอทุกคน เป็นไปไม่ได้ ผมต้องไปทำบุญแล้วนี่ถ้าไม่ได้จริงๆนะทุกคน ไอตัวที่มาซ้ำๆมันก็มาซ้ำๆนะทุกคน โอ้โห ไอคนอยากได้ตอเรสมันไม่ออกนะทุกคน โอเคผมก็ไปดูตามเพจต่างๆมาทุกคนแบบเซิร์ฟเปิดปุ๊บเขาสุ่ม200ทอง100ทอง ออกแล้วโอ้โหผมนี่อะไรเนี่ย มันเป็นแบบทองทิพย์เหรอทุกคน <laughs> ทองปลอมทองเก๊หรือ กด 2,000 กว่าทองไม่ได้ โอ้ท้อแท้เลยนะทุกคน แพ็คบาซ่าเปิดว่ายากแล้วมาเปิดแพ็คลิเวอร์พูลยังยากกว่าอีก โอเคมา ดูตัวแต่ตัวนะคน โอเคขอกดตัวเดิมนะที่ได้เมื่อกี้นะทุกคน ก็จะมาดูกันว่าจะออกหรือเปล่านะโอเคก็กดกันเลยนะทุกคน จะออกไหม จังหวะนี้ โอ้โห แสงทีมพูมันออกยากจริงนะทุกคน โอ้โห ฟิมิโนต้นคลิปก็เพิ่งบอกอยู่เลยว่าไม่อยากได้ อยากได้ตอเรสไอคอน <laughs> เริ่มแล้วนะทุกคนผมเริ่มงอแงกับตัวเองแล้วเนี่ย ไม่ออกสักทีนะทุกคนเหลือ300ทองแล้วนะ300ทองโอ้โหจาก 2,000 กว่าทองมันจะไม่ได้จริงๆหรอ คลิปนี้มีกลิ่นแล้วทุกคน <laughs> มีกลิ่นเหมือนจะไม่ออกนะทุกคน คลิปนี้มีกลิ่นจริงๆโอเคมากดกันต่อเลยนะทุกคนมันจะไม่ออกจริงๆก็ช่างมันนะทุกคน มันก็เป็นแค่เกมแต่อย่าไปซีเรียส อย่าไปซีเรียสเลยอย่าไปซีเรียสกับเตะเลยทุกคน มา ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนทีมผมก็พอได้อยู่นะพอเล่นได้อยู่แล้ว มันก็อยู่ที่ฝีมือแล้วนะทุกคนถ้ามีนักเตะที่พอใช้ได้แล้วเราก็มาลองพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะทุกคนนักเตะกองหน้าผมก็มีเยอะแยะเยอะแยะอยู่แล้วนะทุกคนเลือกใช้ได้เยอะแยะ ไม่ได้ตอเรสไปก็จะเป็นไรนะทุกคน ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรละ ท้อแล้วทุกคนสงสัยน่าจะไม่ได้แล้วล่ะ มันคงไม่ออกแล้วล่ะสำหรับตอเรสนะทุกคนคลิปนี้ก็ขอโทษด้วยนะทุกคนมันไม่ออกจริงๆอ่ะ ก็ ขอโทษด้วยนะทุกคนคลิปนี้ ท้อเลยทุกคนตอเรสไม่ออก 2,200 กว่าทอง ตอเรสไม่ออก ตอนนี้มาทุกคน ทองสุดท้ายแล้วนะ จะไม่ออกจริงๆหรอสำหรับตอเรส โอ้ไม่ออกจริงๆด้วยทุกคน มันไม่ออกจริงๆ โอเคมาไม่เป็นไรนะคน ตอเรสไม่ออกไม่เป็นไร โอเคนะทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะทุกคนคอมเมนต์มานะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ